เรียนพี่น้องครับว่าในความเชื่อของอิสลาม โลกใบนี้ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่เกิดยันเสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดของที่มี ในความเชื่อของอิสลามนี่เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆที่มนุษย์จะได้มีโอกาสพิสูจน์ตัวเองว่าเขานั้นเหมาะสมและคู่ควรในช่วงเวลาชีวิตหลังความตายที่มีความสุข และความสุขที่พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้าง ได้ทรงจัดเตรียมเอาไว้ให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ผู้ที่ผ่านการทดสอบทั้งหลาย เป็นความสุขที่มนุษย์ไม่เคยสัมผัสถึง วันที่เราเคยดีใจวันที่เราเคยมีความสุขที่สุดไม่ได้เศษเสี้ยวหนึ่งในล้านส่วนของความสุขในโลกหน้า วันนี้เราอาจจะเหนื่อย เวลาที่จะหาปัจจัยในการเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว หลายครั้งเราต้องยอมรับว่าเราเอาเหงื่อเนี่ยแลกมา แต่เมื่อชีวิตสิ้นสุดลงสิ่งเดียวที่จะทำให้เราดำรงอยู่ด้วยความสุขได้คือความดีที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้ในโลกใบนี้ ดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระเทือนถึงผลในโลกหน้า ผู้ศรัทธาจะไม่ยอมให้สิ่งที่จะดำรงชีวิตในโลกนี้ไปมีผลต่อโลกหน้า ปัจจัยยังชีพเหล่านี้ ศาสนาอิสลามเรียกว่าริสกี ริสกีไม่ได้แปลนิยามเพียงแค่คำว่าเงิน ริสกีคือปัจจัยยังชีพ การที่ท่านแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็เป็นริสกี ลูกที่ซอและศาสนาอิสลามก็เรียกว่านี่คือริสกีดังนั้นเงินที่ได้นั้นถ้าเป็นเงินที่ไม่ใช่มาจากแหล่งที่ถูกต้อง เราจะไม่ได้เรียกสิ่งนั้นว่าริสกี ริสกีคือปัจจัยยังชีพคือสิ่งวัตถุใดๆก็ตามที่จะนำมาซึ่งการดำรงชีวิตอยู่บนโลกดุนยา แต่ถ้าเงินนั้นเป็นเงินที่ฮารอม เป็นเงินที่มาจากการพนัน เป็นเงินที่มาจากการกินดอกเบี้ย เป็นเงินที่มาจากการคดโกงบางท่าน หรือบางความเชื่อการเล่นการพนันอาจจะไม่ได้ผิดต่อหลักการศาสนาของพี่น้องต่างศาสนิก แต่ในส่วนของการที่เราเชื่อว่ามีอัลลอฮ์มุมคิดและความเชื่อของเราก็จะมีความต่างไป ดังนั้นหยดน้ำทะเลหนึ่งหยดน้ำทะเลเนี่ยคือดุนยา ชีวิตในโลกหน้าคือมหาสมุทรทั้งหมด นี่คือคำอธิบายคำว่าดุนยาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถูกหวยไม่ใช่ สามสิบ ล้านอะเอาแบบลอตโต้ของอเมริกานะเขาถูกกันทีหนึ่งหกร้อย เจ็ดร้อย ล้านบาทคำถามคือว่าเงิน หกร้อย เจ็ดร้อย ล้านบาท สมมุติเราถูกมานะ แน่นอนครับเราซื้อทุกอย่างที่เราอยากได้ เราซื้อได้ครับ เรามีทุกอย่างเราได้รับการยกย่องนะฮะเราเอาเงินไปให้ที่นู่นเอาเงินไปให้ที่นี่นะคนก็ยกเกียรติเรา แต่นั่นคือเวลาแค่หยดน้ำแค่นั้นครับพอชีวิตหลังความตายเนี่ยสิ่งใดๆก็ตามที่มาจากภาคผลของผลไม้ที่เป็นพิษ มันก็จะออกมาเป็นพิษนะฮะแล้วในที่สุดชีวิตหลังความตายก็ต้องริมรสกับความทรมานตลอดกาลดังนั้นเนี่ยบางท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรทีเดียวครั้งเดียว ถ้าเกิดถูกขึ้นมานี่ฉันจะเลิกเลย คือแบบนี้ไม่ได้เราเชื่อว่ามีอัลลอฮ์ นี่คือส่วนหนึ่งของการทดสอบจากอัลลอฮ์แน่ๆแล้วเราจะสามารถรอดจากวิกฤตนี้ได้ด้วยการฝ่าฝืนอัลลอฮ์เหรอในเมื่อเราเชื่อว่าความช่วยเหลือนั้นมาจากอัลลอฮ์เนี่ยแล้วเราจะทำในสิ่งที่ฮารอมแล้วมันจะรอดจริงๆเหรอแต่ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือผมในทางที่ฮาลาลผมเชื่อว่าพระเจ้าจะเมตตาช่วยเหลือผมในทางที่ผมไม่ต้องทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนพระเจ้ามันคือการที่ต้อง จะต้องเผชิญกับชีวิตยังไงอ่ะชีวิตที่รู้ว่าอัลลอฮ์กริ้วอ่ะจะเดินยังไงถอต่อให้เรามีเงินเป็นหมื่นล้านเนี่ยแต่เงินเป็นหมื่นล้านเนี่ยเดินไปแล้วอัลลอฮ์ไม่ไม่รักอ่ะเวลาที่เรากลับมาทบทวนแล้วเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างกฎในดุนยาและอาคิเราะห์อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างกฎทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นดวงดาวมีการโคจรน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไม่ว่าจะเป็นกฎของแรงดึงดูดของโลกเข็มทิศจะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ ผมเชื่อหนึ่งบวกหนึ่งมันเท่ากับสองฉันใดอ่ะอัลลอฮ์เป็นตั้งกฎนี้มาดังนั้นเมื่อทำความดีก็ต้องได้ดีดิช่วงเวลาแห่งการทดสอบไม่นานและฟ้าหลังฝนสวยงาม